สวัสดีครับ ผม TeTae Teerawat นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนท่อน Solo เพลงไถ่เธอคืนมานะครับ ของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ เพลงนี้จะอยู่ใน G major นะครับ ลักษณะตัวโน้ตและก็เทคนิคที่ใช้นะครับ จะมีการสไลด์สายนะครับ การดันสายแบ่งเป็นวรรคเป็นตอนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวโน้ตที่ใช้กันนะครับ อ่าสำหรับเมโลดี้ท่อนแรกนะครับ วรรคจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เราจะเล่นที่สาย ห้า ก่อนนะครับ ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด สาย สี่ ช่อง ห้า ครับ นะครับ ต่อไปเล่นสาย สี่ ช่อง ห้า อีกทีหนึ่ง สาย สี่ ช่อง เจ็ด อ่า พอมาถึงช่อง เจ็ด ตรงนี้ดีดทีหนึ่งแล้วเราจะดันสาย หนึ่ง เสียงเต็มนะครับ จะดันลงหรือดันขึ้นก็ได้นะครับ ได้หมด มันเป็นสายสี่นะครับ ค่อนข้างจะดันยากกว่าสายล่างๆหน่อยนะครับ ดันหนึ่งเสียงโหนไปนะครับ โหนให้ได้หนึ่งเสียง ดันปุ๊บก็กลับมาที่สายสี่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราจะดันอีกทีหนึ่งดันหนึ่งเสียงลงไปอีกทีหนึ่งแล้วกลับมาที่สายสี่ช่องเจ็ดช่องห้าลงที่สายห้าช่องเจ็ดอันนี้คือวรรคแรกนะครับ จะเล่นช่องห้าช่องเจ็ดของสายสี่สายห้าแล้วก็ดันสายหนึ่งเสียงเต็มนะครับนะครับ ส่วนวรรคที่สองนะครับ เราจะเลื่อนเป็น octave octave ที่สูงขึ้นนะครับอ่านะครับ ก็เสียงตรงนี้จะเหมือนกันเลย แต่จะเล่น octave สูงนะครับ ก็คือเริ่มที่สายสามช่องเจ็ด สายสามช่องเก้า ลงสายสองช่องแปด ดีดสายสองช่องแปดอีกหนึ่งที สายสองช่องสิบหนึ่งที อ่าพอมาถึงช่องสิบปุ๊บจะดันสายแล้วนะครับ ดันขึ้นหนึ่งเสียงเต็มกลับมาที่สายสองช่องสิบนะครับ ต่อไปจะดันขึ้นไปแล้วก็จะใช้นิ้วก้อยเนี่ยเกี่ยว กดที่สายหนึ่งช่องสิบด้วยนะครับแล้วดีดเป็นคู่สาย ในระหว่างที่ จะดันสายสองช่องสิบขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนิ้วก้อยจะมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือค้างโน้ตไว้ตาม feeling เลยหรือว่าจะค่อยๆค่อยๆโหนอารมณ์อันนี้แล้วแต่คนนะครับ นะครับอันนี้คือวรรคที่สองนะครับ ส่วนวรรคต่อไปนะครับ วรรคที่สามนะครับก็คือมาที่สายสองช่องสิบสอง ช่องสิบสาม แล้วก็สิบสอง สิบสาม สิบห้า ครับ จะดันสายสองช่องสิบห้าไปหนึ่งเสียงเต็ม แล้วก็นิ้วก้อยจะกดที่สายหนึ่งช่องสิบห้าด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยสายสองลงมาลงที่สายสองช่องสิบสองครับ ต่อไปนะครับ จะเล่นสายสองช่องสิบห้านะครับ สายสองช่องสิบสอง สายสามช่องสิบสี่ สายสามช่องสิบสอง ลงที่สายสามช่องสิบสี่ นะครับเอามารวมกัน แล้วก็ดันสายสองช่องสิบห้า หนึ่งเสียงเต็มนะครับ ดันปุ๊บก็กลับมาที่สายสองช่องสิบห้าอีกทีหนึ่ง นะครับต่อไปดันสายหนึ่งช่องสิบเจ็ดนะครับหนึ่งเสียงเต็ม หนึ่งเสียงเต็มค้างไว้ค่อยๆปล่อยอารมณ์ตัวโน้ตลงมานะครับลงที่สายหนึ่งช่องสิบห้า นะครับ ส่วนโน้ตจบนะครับ ท่อนจบเพลงนะครับ เล่นสายหนึ่งช่องสิบห้า สายหนึ่งช่องสิบเจ็ด สายหนึ่งช่องสิบเก้า สายหนึ่งช่องยี่สิบ กลับมาที่สายหนึ่งช่องสิบห้า ลองรวมกันนะครับวรรคแรก ส่วนวรรคที่สองนะครับ วรรคที่สองก็เดินหน้าเหมือนเดิมนะครับ แต่จะจบด้วยสายหนึ่งช่องยี่สิบ ก็คือเล่นสายหนึ่งช่องสิบห้า สายหนึ่งช่องสิบเจ็ด สายหนึ่งช่องสิบเก้า สายหนึ่งช่องยี่สิบ สองที นะครับ อันนี้ก็คือจบท่อน Solo เพลงไถ่เธอคืนมา เดี๋ยวลองทวนให้ทั้งหมดช้าๆนะครับ นะครับ ก็จบท่อน Solo เพลงไถ่เธอคืนมาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์นะครับ ก็ลองฝึกซ้อมลองเล่นกับเพลงดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ